ผมก็พาหลดหกล้อพาดิมกับว่ารัฐบาลส่งใครมากดดันผู้ว่าพี่น้อง เพื่อที่จะให้เปลี่ยนที่รับสมัครทำให้เหมือนนครศรีธรรมราชเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้พี่น้องอย่าลืมนะครับ พรุ่งนี้กี่โมงครับพี่น้องประชาชนกำลังจะมาถึงด้วยสองมือเปล่ามีอย่างเดียวคือเราวิ่งพี่น้อง
ไม่เคยมีครั้งไหนที่ผู้ว่าไม่พอใจคนสงขลาเลยยืนเคียงข้างผมตลอดผมสามีกับพี่น้องครับไม่มีครับคนสงขลากันได้ไหมครับ เราจะ น่าภูมิใจ ใช้การตลาด ไปรอคนพวกนี้ให้มาตกลุ่มพรางไปพี่น้องครับ ระบบประชาธิปไตยที่ถูกต้อง เขาเรียกว่า
มอนะคะ18,000 บาทพี่น้อง
ขอบคุณมากๆเลยครับชาวสงขลา
เหมือนกับที่พระเอบอกถ้าคิดดีสิ่งดีจากคุณสมยศปลายด้วงกระแสสินการโยธาบริจาค 5,000 บาท ขอบคุณครับ ที่นี่เป็นแค่ศูนย์กลางถ้าเกิดพี่น้อง
ผมเลยถ่ายเดียวไปเลยครับตอนนี้ก็เรียกของมือดังๆให้กับตัวเองครับ ที่ในมือที่ถืออยู่นี่ครับเป็นบทกวี เหลือโลกมาให้ครับก็รู้ว่าวันพระมาอีกหน พอปืนเปรี้ยงแปลกไปในมณฑล ก็รู้ว่าประชาชนจะมีใช้ วันนี้นะครับ วันนี้ปรากฏการณ์ทางสังคม พี่น้องอาจจะได้รับหลักข้าวบางเหลวจากคำสั่งถูกคำสั่งที่ลงมา เราก็เห็นนะครับ มติของหมู่เราออกตรงกันแล้ว ว่าไม่เอาการเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยที่เป็นรัฐบาลเร่งทุกวันว่าถอยว่าถอยว่าถอย เร่งทุกวันว่าถอยแต่ข้างนึงทีบโมเราทุกวันเลยครับพี่น้องครับ เขาบอกว่าจุดเทียนเพื่อสันติภาพกับ คนที่เราเจ็บกายไม่บายต้องดูแล เราคือเจ้าของอำนาจอธิปไตยต้องดูแลเรา ผมไม่รู้โอเคแล้วครับพี่น้องครับให้กับเส้นทางเดินกับมวยของโมเราตลอดเส้นทางเลยครับพี่น้อง รับไม้กับผมไปแล้วเต้จุดลักหนึ่งตลาดสับลิงสองแยกธนาคารทหารไทยสามนาวีไลอาชีวะ พี่น้องผมรับแล้ว หนึ่งอย่าลืมเด็ดขาด ดอกวิ่งกับพี่น้องครับต่อยาวเสี้ยนดอกวิ่งจะดังตัวหลังเมืองตรงหน้าเลยครับ การผู้ว่าครับพวกเจ๊ดอกวิ่งยาวๆโอ้ลงดังๆเรียกอะไรจะผู้ครึ่งตอนเช้านะครับ7.00 น.กูอยู่ใต้บึ้งทุกที่ โอนหนังอยู่กัน ติปไตยแบบนี้วินาทีในกูว่าเรือตั้งไม่เอาแล้ว ปฏิรูปประเทศก่อนปฏิรูปประเทศก่อน สงขลาในฐานะเวทีคู่ขนานทำเมื่อจึงเข้ามาปิดไอ้แก่เลยเราปิดประตูทุกหน่วยงานเลยครับพี่น้องครับ พอแล้วเท่านี้รู้เรื่องแล้ว10 ปีภายใต้ระบอบทักษิณทนมาพอแล้ว
โอ้ยเฮียไอ้เฮียนั่นนะไอ้เฮียทักษิณนั่นนะ ทั้งโคตรมันนะทั้งไอ้ชินวัตรนั่นแหละอย่างเงี้ยนะ ต้องประนัน